สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4 กันยายน 2566 ได้รับเชิญจาก คณะแพทย์มช.ให้มาร่วมฟังการแถลงข่าว การเปิดตัวแพลตฟอร์ม การจัดการโลจิสติกส์ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาล ที่ประยุกต์ใช้ การบริการบอกตำแหน่ง อยู่ใน 3 มิติ ก็จะแถลงอยู่บนชั้น 2 ของอาคารเรียนและปฏิบัติการ 50 ปีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ เป็นผู้เปิดการแถลงข่าว ข่าว9ล้านวิว และเพื่อนสื่อมวลชนในท้องถิ่นก็ไปร่วมรับฟังการแถลงข่าว โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์ของคณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์เข้ารับฟังการแถลงข่าวจาก ทีมงานของ
ได้ค่ะว่าตอนนี้เริ่มฟอร์มทีมกันนะคะเนื่องจากว่าเราเจ็ดแล้วเนี่ยเราก็อยากจะก้าวไปถึงฝั่งฝันสูงสุดนะคะของ ระบบ
และมีวิดีโอให้รับชมรับฟังกันง่ายๆเลยไม่ต้องแปลมากๆนะครับ เชิญครับ
สายครับผม โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาบริการเพื่อให้ผู้รับบริการมีความสะดวกสบายและสามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายของการบริการแต่ละจุดได้อย่างรวดเร็ว โดยอาศัยระบบของดิจิทัลเข้ามาเป็นตัวช่วยในการพัฒนาการนำส่งผู้ป่วยเหล่านี้หากมีระบบนี้จะทำให้การนำส่งนั้นสามารถใช้บุคลากรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเรียงลำดับความสำคัญได้อย่างเต็มที่ ในสมัยก่อนการเรียกเปลเพื่อขนส่งผู้ป่วยจำเป็นจะต้องใช้วิธีการที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปก็คือการโทรศัพท์ไปที่ศูนย์เปล เมื่อจ่ายงานออกไปแล้วจะมีปัญหาที่ตามมาอยู่หลายรายการตั้งแต่เราไม่รู้ระยะเวลาที่ใช้บริการว่าพนักงานเปลใช้เวลาเดินเท่าใดถึงจุดหมายหรือไม่รวมถึงส่งถึงจุดหมายได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า บางครั้งเกิดปัญหาว่าพนักงานเปลอาจลืมในสิ่งที่เราได้สั่งการลงไปและการใช้งานของพนักงานก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุด ระบบ VLB จึงใช้ระบบของดิจิทัลเข้ามาพัฒนาโดยอาศัยแพลตฟอร์มและระบบของการ Request Pay ผ่านระบบ Intranet หรือระบบการสื่อสารภายในโรงพยาบาล
โครงการวิจัยนี้เป็นโครงหนึ่งในโครงการความร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ หลังจากที่เราได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันกับทางคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาหัวข้อที่สำคัญในหัวข้อนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบการติดตามพนักงานเปลและสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นการติดตามผู้ป่วย นะครับและก็การบริการรักษาในโรงพยาบาลสวนดอก ซึ่งโครงการวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางสวทช โดยที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์ได้ทำข้อตกลงร่วมกันในการสนับสนุนบุคลากร แล้วก็ใช้สถานที่รวมถึงดำเนินการวิจัยครับ
ในส่วนของการพัฒนาตรงนี้มี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือว่าเราอยากจะพัฒนาให้ตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะรองรับการทำงานที่มีความซับซ้อนขึ้นได้ ในส่วนที่ 2 ก็คือว่าด้วยการจัดการตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปจัดการระบบการขนส่งอื่นๆ หรือที่เราเรียกว่าโลจิสติกภายในโรงพยาบาลได้อีก ถ้าเกิดเราทำส่วนนี้ได้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าการขนส่งต่างๆเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่มีการเชื่อมต่อและมีการรวมศูนย์กันนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็การวางแผนเชิงนโยบายต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ผู้ที่ประสงค์จะใช้เปลเพื่อขนส่งผู้ป่วย จะส่งความขอผ่านระบบเข้าไปยังหน่วยเปลซึ่งจะมีบุคลากรในหน่วยเปลคอยพิจารณาเรียงตามลำดับความสำคัญ คนที่ขอจะใส่ชื่อผู้ป่วยเลขที่และสถานที่ที่ต้องการให้ไปรับรวมถึงความเร่งด่วนลงไปในระบบ พนักงานเปลที่เป็นผู้จ่ายงานก็จะส่งงานนี้ออกไปให้ยังพนักงานผ่านโทรศัพท์มือถือให้ทราบว่าจุดหมายปลายทางที่จะไปรับผู้ป่วยอยู่ที่ใดและให้ไปส่งที่ใด เมื่อไปส่งผู้ป่วยจะบ่งชี้ความถูกต้องของผู้ป่วยโดยการใช้ระบบ QR Code สแกนที่ข้อมือผู้ป่วยและสแกนที่ QR Code ของหอผู้ป่วยนั้นๆเป็นการยืนยันว่าเราไปถึงจุดที่จะรับผู้ป่วยและรับตัวผู้ป่วยที่ถูกต้องอย่างแท้จริง เมื่อพาผู้ป่วยส่งถึงจุดหมายก็จะมีการสแกน QR Code อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าถึงจุดหมายแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นภาระงานและปิดงานได้ผู้ที่จ่ายงานสามารถดูได้ว่าหากมีงานใดจ่ายเข้ามาใหม่แล้วอยู่ใกล้จุดหมายปลายทางก็สามารถที่จะบริหารจัดการให้พนักงานเปลนั้นเดินทางไปรับผู้ป่วยในรายต่อไปได้ทันที ทำให้ระบบการบริการนี้สามารถใช้บุคลากรได้อย่างคุ้มค่าและใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างที่สุดโดยที่จะมีการการันตีระยะเวลาตามความรวดเร็วและตามความเร่งด่วนของผู้ป่วยแต่ละราย การทำลักษณะดังกล่าวเป็นตัวอย่างหนึ่งของการพัฒนา นอกจากนี้เรายังมีระบบในการใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า tracker ในการใส่เข้าไปที่เปลแต่ละตัว และมีตัวรับสัญญาณประจำตามชั้นต่างๆ เพื่อดูว่าเปลนั้นเดินทางผ่านจุดใดไปแล้วบ้าง ในอนาคตจะสามารถติดตามเปลและอุปกรณ์ทางการแพทย์สำคัญอีกหลายชิ้นที่อยู่ในโรงพยาบาลว่าเปลเหล่านั้นและอุปกรณ์เหล่านั้นขณะนี้ประจำอยู่จุดใดบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นกระบวนการที่จะพัฒนาสู่ระบบดิจิทัล เพื่อสร้างความสะดวกสบายและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอย่างที่สุดให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพราะเรามุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยในดวงใจ ที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากลครับ
เสร็จภารกิจแน่451
ปัจจุบันเรา มาใช้ในระบบ VLB ซึ่งจะทำให้ลดการขั้นตอนการทำงานของเราได้เยอะ ลดปัญหาเรื่องอุบัติการได้ ซึ่งผมคิดว่าในส่วนของการใช้ VLB นี้ดีมาก เพียงแค่เราใช้คลิกเดียวเราก็สามารถ จ่ายงานให้พนักงานของเราได้ ซึ่งทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นดีขึ้นมากเลยครับ
หลังจากที่เราใช้โปรแกรม VB มาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากก็คือ เราสามารถรับส่งผู้ป่วยถูกคนถูกที่นะครับจะบอกได้ว่า 100%เต็มนะครับ
โครงการ VLB เป็นโครงการที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ตอบโจทย์กลยุทธ์ด้านนวัตกรรม และพร้อมที่จะก้าวสู่องค์กรดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และตอบโจทย์วิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ในการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน โครงการนี้เกิดจากปัญหาหน้างานโดยตรงในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เรายึดถือผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางทำให้เกิดโครงการดีๆนี้เกิดขึ้น ขณะนี้โครงการนี้ได้เริ่มต้นในบางจุดแล้วและขยายไปครอบคลุมทุกจุดของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ขอให้พวกเราพบกับการบริการที่ดีขึ้นด้วยระบบของ VLB แล้วพบกับโครงการ VLB ที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ